ก็สาวออยกับสาวจอยสิคะไปจ้อแจ๊กับหนุ่มๆวง BIGBANG ทั้งทีก็ไม่ยอมชวนเดียไปเล่นด้วย
สวัสดีค่ะ
แม้วันนี้แต่งตัวสวยนะคะ
แน่นอน
แสดงว่าเราต้องมีอะไรพิเศษพิเศษมาให้คุณผู้ชมอีกแล้ว
แน่นอนค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะออยแล้วก็จอยได้รับเชิญค่ะ มาฉลองสงกรานต์กับนักร้องเกาหลีสุดดังวง BIGBANG
วง BIGBANG ห้าหนุ่มน้อยจากแดนกิมจิผู้มากระแทกใจสาวๆด้วยท่าเต้นที่มีสไตล์เป็นของตัวเอง และด้วยแนวเพลงที่มีความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นฮิปฮอปแรป อาร์ แอนด์ บี บัลลาดไปจนถึงป๊อปร็อก
ดาวกระจาย
แม้โอกาสดีๆช่วงสงกรานต์แบบนี้สาวออยและสาวจอยก็ได้เตรียมพวงมาลัยมามอบให้ เพื่อสร้างความประทับใจกันก่อนเลย
ถือว่าเป็นโอกาสโชคดีของคนไทยมากๆเลยที่ได้หนุ่มๆ BIGBANG มาฉลองสงกรานต์วันปีใหม่ไทยกับพวกเราคนไทยทุกคนนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นการมาเมืองไทยที่ครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
세 번째, 네 번째.
풍부하고 많아서 저희들이 굉장히 과일을 다들 좋아하는데 어디 가나 이렇게 과일이 많다는 게 참 어, 신기하고 재밌었던 것 같아요. 처음 태국에 와, 왔을 때는.
ใกล้สงกรานต์แล้วอย่างที่บอกอยากจะไปเล่นน้ำที่จังหวัดไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะในเมืองไทย
어디를 가야 되는지 몰라서요. 어딜 가야 되는지 알려주세요. 꼭 들어가 주세요. 지금요?
ตอนนี้เลยเหรอ โอเคนั่นเดี๋ยวไปเลย ตอนนี้เลยเดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวไปเลย
แล้วงานนี้สาวจอยก็ขอให้หนุ่มๆ BIGBANG โชว์สเต็ปการเต้น หนุ่มซึงรีก็มาโชว์ท่าเต้นน่ารักน่ารัก เรียกเสียงกรี๊ดแบบนี้ และเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่แบบไทยๆ หนุ่มๆ BIGBANG เลยฝากคำอวยพรมายังแฟนๆดาวกระจายว่า
Happy New Year!